ないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらない。
กาลครั้งหนึ่งนานในอีกกี่นาที ได้มีเป็ดโปตัวหนึ่ง เขาอยากเป็นไซตามะมากเลย เขาก็ได้ทำการเดินทางไปที่วัดเส้าหลินอย่างแสนเหน็ดเหนื่อย พอเขาไปถึงเขาก็ได้ฝึกวิชาเขาเจ้าหักจับหำคน เฮ้ยเจ้า แล้วพอเขาได้สำเร็จเขาก็ฝึกแล้วก็ไหว้อาจารย์ ผมขอไปแล้วนะครับอาจารย์ แล้วเขาได้เดินกลับบ้านแล้วใส่ชุดนักเรียนแบบเท่ๆ คือๆ แล้วจากนั้นเขาก็ไปซื้อชุดไซตามะที่ร้านตุงไข่มา โอ้พระเจ้า มันรัดมากเลย และเขานั้นมีพลังของไซตามะเป็นอยู่ แล้วแน่นอน เขาคือเป็ด เป็ดตัวเล็กๆ ตัวเดียว ถ้าเป็ดกับไซตามะมารวมกันเนี่ย มันก็ต้องเป็นเป็ดไซตามะยังไงล่ะ
ないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらない。
เอ้ย เป็นไซตามะ วันนี้เราจะมาโชว์กันเป็นไซตามะแบบขั้นเทพที่ผมเล่าเรื่องของผมไปในอดีตและปัจจุบัน นั่นเห็นไหม ยังไม่ทันทำอะไรเลย ช้างปลิวล่อนไปยันอวกาศแล้วอะ โอ้โห ดู โอ้โห ทุกคนครับ ดูว่า โอ้ ทุกคนดูบ้านสองหลังนะครับ ไม่รู้จะปลิวไปไหนได้นะครับ เดินตามร่องนั้นไปดีกว่า กระโจนครับ ปึ้ง เข้าไปนะครับ ปัง ปุ้ง คอนเดอร์พัง ว้าว เวดีตูดปูดปูด ลองนี้สิ ว้า โอ้ ทะยานท้องฟ้า ผมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมผมเป็นอย่างนี้อะ หรือว่าผมเป็นที่เล่าเรื่องอะ โอ้ รถบรรทุกยังคว่ำหน้า เอ๊ะ อะไรเนี่ย นั่นช้างจริงหรือเปล่านั่นนะครับ โอ้โห ผมยังไม่อยากเชื่อตัวตนเลยว่ามันเป็ดหรือเปล่า หรือว่าเป็ดโปเนี่ย ผมน่าจะเป็นเป็ดที่ใช้โปรแล้วมั้ง โอ้โห ว้าว ลองเจ้าช้างครับ เราจะมาทดสอบอะไรกันนิดๆหน่อยๆ เฮ้ยเพื่อน ว่าอะไร ทำไมตาแดงก่ำอย่างนั้นน่ะ ฉันไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่อ่ะ เมียทิ้งอ่ะ นั่นเหรอ เสียดายด้วยอ่ะ งั้นฉันจะไปที่โซนที่ชอบชอบ โอเคไหม ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากไป แต่ไม่อยากไป ว้าย ฮึ ตก เออ แต่ยังไงฉันก็ยังโยกหัวได้อะ มาจับคุณหมาป่ากันดีกว่า พี่หมาป่าครับพี่หมาป่า พี่หมาป่าอ๋อ เอ็งทำอะไรฉันน่ะผมยังไม่ทำอะไรพี่เลย เอ็งต้องระวังพลังเอ็งหน่อยนะ เอ็งใช้พลังโง่ๆฝืนๆไปเนี่ย ระวังเอ็งตายนะ แล้วทำไมพี่ตาแดงจังเลยอ่ะ พอดีว่าน้ำร้อนลวกตาน่ะ แล้วไปทำอีท่าไหนน้ำร้อนลวกตา ว้าวเขายังตั้งนะครับ โอ้พระเจ้า โอเค เราทำการเดินชนทุกอย่างที่เราเห็นเลยครับ ไป พุ่งไม่ไปบ้าง ชนได้มาชนได้มันไปเลย <laughs> ช่วยหมดไปเลย ปัง มาต้องมายามันกันชนว้าย นี่กองปฐมพยาบาลนี่มีพลังขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ นี่แหละว้า มันมีพลังเยอะตัวปฐมพยาบาลครับไปครับว้าวว้าว โอ้กองปฐมพยาบาลนี่นะมีพลังวิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ย ครับ กองปฐมพยาบาลนี่ไม่ใช่ธรรมดา เจ้าครับโอ้โห โอ้มันไม่ธรรมดานะเนี่ย ต้องของไว้ที่ตรงนี้สิ วิ เหมือนกันครับ เกมนี้ก็อาจสร้างไม่ภาพไม่สวยหรืออะไรนะแต่ก็บอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกมากนะไม่ใช่เน็ตด้วย ก็บอกว่าเป็นเกมที่ใช้ แบบไม่ใช้เน็ตก็ถือว่าโอเคแหละ ยังมีผู้สัตว์ต่างๆเลยเช่นพี่หมี นี่หมีหรือหมาเนี่ยหมาเอ้ยหมีเอ้ยถูกแล้วพี่ พิวแมวปรับตุบบระดะปุงปุงแปะ แต่ถ้าตั้งนี่คือเทพนะพี่ ไป ฮะ คอนกับทะลุ ไหมปัง แป้วแป้ว เรามาเดินเราทำงานประติมากรรมกันดีกว่า เริ่มจากไปเอาตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้มา นี่คอนเทนเนอร์ตัวนี้อ๋อเดี๋ยว โอ้ย ทำไมที่แรงมันไม่นั่นเลยวะ เราจะมาสร้างงานประติมากรรมกันครับ นี่ เป็นไงเทพขนาดนั้นดูดิ เอาใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นบอลนะครับ ตัว พลังเยอะขนาดไหนอะ ไปครับ ปิ้ว บึ้ง สนุกจังเลย ช่วยด้วย พี่หมา ไปได้หรือเปล่าไม่ ต้องการให้ช่วยกูด้วย ปิ้ว รถถึงกับรอยผมมาเจอกับผม เฮ้ยคอนเทนเนอร์ไม่ไปงั้นเหรอ พลัง พลัง อ้อไปหาป้าแต๋วดีกว่า เฮ้ย ชนรถนี่มันชน ชนได้หมดชนได้หมดเลย <laughs> ตรงนี้มีอะไรก็ชนว้ายวัว น้ำมันโรงเรียนนี่นะ <laughs> เราจะเบิกปฏิมากรรมการวาร์ปยังไงล่ะ one two three 15โอ้ยปั๊มน้ำมันคนอยู่หรือเปล่าคุณปีป้าใส่ไม่ชิดเลยอ่ะ อายุเอาไป เอาไปงั้นเหรอ นี่ได้ยินไหมลุงลุงก็ไม่ว่าผมคือใครอ่ะไม่รู้เว้ย อีกไม่รู้จักลุงแล้วเหรอ ลุงใครอ่ะ ลุงเตอร์ มีใครมาวะไม่มีเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกูมึงบ้านอะไรอย่ายุ่งกับกู ไปแล้ว ไอ้สัตว์ได้ ตุบ โอเคครับผมมาเติมน้ำมันครับ มีใครอยู่ให้ผมเติมน้ำมันไหมครับ สงสัยกินไก่กันอยู่ กินนั่นไม่กินเป็ดแม่เป็นปักกิ่งเนี่ยอะไรมันเกิด ว่าไงนะ ให้ผมเข้าไป ให้ผมเข้าไป ว้าวเราอิ่มแล้วไปเข้าบ้านหลังนู้นกันดีกว่าแย่ๆเข้านะ หลังนู้นเหรอ แต่ก่อนเราก็ต้องเติมน้ำมันกันก่อน วิธีเติมนั่นคือกินมันเอง เอาหูทะลุเข้าไปอย่างนี้นะครับเอาหูทะลุเข้าไปอย่างนี้ อร่อยโอเค แป๊บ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  ชนได้วะ อ่ะเขาชนไม่ได้ครับมันชนไม่ได้วะ เฮ้ย เฮ้ยพลังฉันมันไม่พออย่างนั้นเหรอ หรืออย่างไรกัน บ้านเนี่ยถูกตีด้วยไททาเนียมอูกีกุลาอตาปตาปเตยอุราสวดมนต์ด้วยกระถาลงปูเข็ม รู้สึกว่าไงอ่ะอตตาตาดาอุดูอุตาอุตามอุตานางอิเตอุตาดา น่าจะศักดิ์สิทธิ์น่าดู งั้นในขณะที่เราจะไป โรงเรียนแค่เรามาทำอะไรให้ฮาตรงนี้เฉย ไปกันเลย และผมเลือกจากเรียนมหาวิทยาลัยเส้าหลินผมก็ได้ทำการ เรียนมหาโทมหาตรีจากที่นี่และผมก็ได้เรียนจบมาแล้ว และผมต้องการแก้แค้นสิ่งที่นี่ที่ครูบาอาจารย์เคยตีตูดผมไว้ ตีตูดด้วยไม้ไหวครูที่เขาตีผมก็คืออาจารย์ศรีสมนั่นเอง เอาแล้วนะช้างที่ผมตีเขา ตีสปีดเลย ตับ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  เอ็งรถคันนี้จะต้องตาย ไม่พังเลย เฮ้ยงั้นเราไม่เดินดีกว่านะ เราเลยตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วเดินไปชนบ้านดู ฟิวพอเล่นบอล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  เล่นบอลเห็นไงครับโอ้ยบังทำไมเนี่ยเล่นบอลอยู่ ว้าวนี่ครับคืองานประติมากรรมชื่อดังนะครับ รถยกบ้านเด็ก อู้แกไหน แกนายอยากขึ้นไปอยู่สวรรค์หรือเปล่า ไม่ ผมไม่อยากอะ อ้าย ไม่ต้องอยู่บนสวรรค์เองก็อยู่บนนรกได้ ไป โอ้ บ้านกลับหัวครับท่านผู้ชม โอเค งั้นลองชนอีกทีดิ ปิ้ว อันนี้ครับ บ้านตีลังกานะครับ บ้านทับช้างนะครับ บ้านทับช้าง โอ้ พระเจ้า บ้านทับอยู่บนช้างแล้วช้างก็ตายห่าคาที่เรียบร้อยแล้ว มีสิ่งของให้เล่นมากมายเลย ปัง ปะปะดะดะปุงปุง ปัง ปัง ไม่โดน ไม่เป็นไร ปิ้ง แปะ เฮ้ย เป็นโควิด ก็ชนกำแพงแล้วก็กลายเป็นประติมากรรมอันที่แรก เอาที่สองเราดีกว่า ลองหมีดูสิ ไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันลอยครับทุกคน จะเป็นโควิดเลยแหละ ตะกี้รถลอยไม่ใช่เหรอ ตะกี้รถลอยมันลอยนะครับ โอ้โห เราดูหมาป่า มันยังสั่นหางและยืนบนถนนได้อยู่ จะไม่เกิดปัญหา โอ้พระเจ้า ไม่ใช่นายหรือเปล่า ไปชนเลย ยาว โอเค นี่แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ เป็ดไซตามะด้วยครับ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วกดตัดตะไคร้ให้พวกเราด้วยล่ะ ระหว่างคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน ว้าว